เชอ วันนี้ไม่ต้องไปทำงานนะลูก
ทำไมอ่ะแม่
แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ2-3 วันมานี้ มันปวดหัวยังไงไม่รู้ สงสัยพักผ่อนน้อย เชออยู่บ้านดูแลแม่นะลูก
อืมงั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมอยู่บ้านดูแลแม่เองนะครับ
เชออยู่บ้านดูแลแม่ดีละ เชน่ะอยู่บ้านก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้หรอก
อืม ที่เราไปทำงานเถอะเดี๋ยวเขาอยู่ดูแลแม่เอง
อืมโอเคงั้นมีอะไรก็โทรมาบอกพี่นะ
สวัสดีครับใช่คุณเชอไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีพัสดุมาส่งครับ รบกวนเซ็นให้ด้วยนะครับ
วันๆไม่ทำอะไรเลยสั่งแต่ของ ไม่รู้จักประหยัดเงินมั่งเลย
แม่คะ ถึงเวลาทานยาแล้วค่ะ
วางไว้ตรงนั้นนะลูก
งั้นแม่รีบๆทานยานะคะ เดี๋ยวหนูวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวหนูออกไปก่อนนะคะ
จ้า
แม่คะ กับข้าวเสร็จแล้วมาทานข้าวได้เลยค่ะ
แม่ยังไม่หิวลูก กินก่อนเลย
งั้นหนูทานก่อนนะคะ
แม่ครับเป็นไงบ้างครับอาการดีขึ้นหรือยัง
ลูก เมียลูกคนนี้นะ ทำกับข้าวเสร็จ ก็ไม่ยอมเรียกแม่กิน กินข้าวเสร็จ เธอก็ไม่ยอมเก็บโต๊ะ อาหารแต่ละอย่างที่ทำให้แม่กินนะลูก ลูกดูสิ มันใช่อาหารคนป่วยไหม อยู่บ้านน่ะ วันๆก็สั่งแต่ของมาส่ง
ยังมีอะไรอีกไหมแม่
อ๋อ แล้วยาลูก ที่เชอเตรียมให้แม่กินน่ะ ลูกแม่ปวดหัวนะ แล้วนางเตรียมอะไรให้แม่กินยาแก้ร้อนใน แบบนี้มันจะหายเหรอลูก ลูกต้องว่าเชอมั่งนะ แม่ว่าอะไรอะเชอมันไม่ค่อยฟังแม่หรอก
เดี๋ยวผมเรียกเขามา ที่รัก
ค่ะที่รัก
ของที่ที่รักสั่งมาอยู่ไหน
ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
แม่ครับ เชอเขาเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องรายละเอียด ยาที่บ้านถ้าเขาเป็นคนซื้อมา เขาจะเขียนติดข้างกล่องนี้ไว้ว่าเป็นยาอะไร และกินกี่เม็ด แต่นี่มันไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยแม่ แม่เป็นคนซื้อมาเองใช่ไหม และอีกอย่าง ที่แม่ชอบบอกว่าเชอชอบสั่งของมา แม่รู้ไหม นี่เป็นอาหารเสริม เชอเขาตั้งใจซื้อมาให้แม่
ที่รัก พอแล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
ส่วนเรื่องกับข้าวเนี่ยผมก็ไม่อยากพูดละ แม่ครับ ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าแม่ไม่ค่อยชอบเชอสักเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งนี้แม่ทำเกินไปนะครับ ผมขอพูดตรงนี้ไว้เลยนะแม่ ผมอยากให้แม่ยอมรับในตัวเชอ เข้าใจเชอให้มากๆและทำหน้าที่ แม่ให้ดี นะครับแม่ แม่ครับ ความสุขของผมก็เป็นความสุขของแม่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วถ้าเชอไม่มีความสุข ผมก็ไม่มีความสุข แล้วแม่จะมีความสุขได้ไงครับ เชอมีความสุข ผมมีความสุข ครอบครัวเราถึงจะมีความสุขไม่ใช่เหรอครับแม่
แม่ขอโทษนะลูก